สวัสดีครับนักศึกษายินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิชาโปรแกรม CNC วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับหน่วยการเรียนที่ 1 เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเครื่องจักร CNC หัวข้อที่ 1.1 นะครับความหมายของ NC และ CNC พัฒนาการของเครื่องจักรกล CNC พัฒนาการของเครื่องจักร CNC มีมากกว่า 40 ปี เริ่มต้นในปีค.ศ. 1948 สถาบัน MIT หรือ Massachusetts Institute of Technology ได้เริ่มนำโครงการพัฒนาเครื่องจักรกลที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ขึ้น เพื่อที่จะนำไปใช้ในการผลิตชิ้นส่วนเครื่องบิน ตามหลักการพลศาสตร์ที่มีความซับซ้อน จากการค้นคว้าวิจัยดังกล่าว จึงมีการสร้างและผลิตเครื่องจักรกลที่ควบคุมด้วยระบบตัวเลขขึ้น เราเรียกว่า NC Machine ใช้ในอุตสาหกรรมโลหะ ดังนั้นพัฒนาการของเครื่องจักร CNC จึงเริ่มต้นจากเครื่องจักร NC ขึ้นมาก่อน ความหมายของ NC N ย่อมาจาก Numerical หมายถึงตัวเลข 0 ถึง 9 ตัวอักษรหรือโค้ดเช่น A B C ถึง Z และสัญลักษณ์อื่นๆ เช่น เครื่องหมายบวก ลบ และเปอร์เซ็นต์ C ย่อมาจาก Control หมายถึงการควบคุมโดยกำหนดค่าหรือตำแหน่งจริงที่ต้องการให้เครื่องจักรทำงานได้ตามค่าที่กำหนด NC หมายถึงการควบคุมเครื่องจักรกลด้วยระบบตัวเลขและตัวอักษร ซึ่งคำจำกัดความนี้ได้จากประเทศสหรัฐอเมริกา กล่าวคือการเคลื่อนที่ต่างๆ ตลอดจนการทำงานของเครื่องจักรกลจะถูกควบคุมด้วยรหัสคำสั่ง ที่ประกอบด้วยตัวเลข ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์อื่นๆ แปลงเป็นคลื่นสัญญาณ พัลส์ของกระแสไฟฟ้า หรือสัญลักษณ์อื่นๆ ไปกระตุ้นมอเตอร์หรืออุปกรณ์ เพื่อให้เครื่องจักรทำงานตามขั้นที่ต้องการ ความหมายของ CNC C ย่อมาจากคอมพิวเตอร์ หมายถึงคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งบนเครื่องจักร N ย่อจาก Numerical หมายถึงตัวเลข 0 ถึง 9 อักษรโค้ด A ถึง Z หรือเครื่องหมายบวกลบและเปอร์เซ็นต์ C ย่อมาจาก Control หมายถึงการควบคุมโดยกำหนดค่าหรือตำแหน่งจริง ที่ต้องการให้เครื่องจักรทำงานได้ค่าตามที่กำหนด ดังนั้น CNC จึงย่อมาจาก Computer Numerical Control หรือเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องจักรกล